สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสองเนาะ ต่อจากคลิปไปเกลือปลามาวังหันนะครับ คลิปนี้ก็สิพาเบิง สวนธรรมชาตินะครับของ ของบ่อนเถียงปู่กับย่านี่ล่ะพี่น้องเฮาก็สิให้เบิงนะครับบรรยากาศ แถวรอบๆนี้นะครับพี่น้องเฮาก็ไปเบิงกันเลยเด้อ อ่าสิเห็นได้ว่าแถวนี้สิ กกไม้เขียวทึบนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนแล้วล่ะพี่น้องที่มันยังมีฝนตกอยู่ก็เพราะว่าพายุเข้าต้นนี้เป็นต้นม่อนนะครับที่ผมเอามาปลูกเองกับมือ แต่ว่าคนดูแลบ่แม่นผมก็คือย่านะครับเป็นคนมารดน้ำซุมื้อนี้มันก็ใหญ่นะครับใหญ่แฮงต้นม่อนหรือมัลเบอร์รี่นะครับ อันนี้กล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับกล้วยไข่อู้มันแตกแล้ว กล้วยไข่เป็นกล้วยที่อันนั้นปลูกง่ายนะครับข้าวเดียวก็ถอกข้าวเดียวก็ถอก เฮามาเบิ่ง กกบักฮุ่งนะครับ กล้วยไข่นี่เป็นกล้วยที่บ่แพงลูกนะครับ กล้วยไข่กำแพงเพชร ครับเบิ่งบักฮุ่งพี่น้อง มันคือทึบแท้ล่ะ <coughs> เอ้ยถืกใยแมงมุม <laughs> ขอโทษเด้อคุณแมงมุม บักฮุ่งสุกนี่มันหวานอยู่บ่นี่อ้าวต้นนี่ บ่ เดี๋ยวให้มันสุกคักๆก่อน นี่ก็เป็นกกกล้วยที่ผมเอามาปลูกนะครับแล้วก็กกบักลิ้นจี่ ซื้อมาแต่ตลาด <laughs> ก็ได้เวลาก็ได้ประมาณ ปีกว่านะครับเกือบสองปีแล้ว คาดว่าปีหน้านี่สิออกผลนะครับ บักลิ้นจี่ มาเบิ่ง แถวนี้นำ นี่ก็สิเป็นบักพร้าวน้ำหอมนะครับอันนี้บักหลายปีหนึ่งปลูกตั้งแต่ผมอยู่มสองผลมันบ่ทันใหญ่ ผ่านมาประมาณหกเจ็ดปีแล้วจะเป็นมันนานใหญ่ แถวนี้กล้วยเป็นไผ่ตายนี่บักม่วงมหาชนชนกครับ โอ้ยเครือสตัน เดี๋ยวเอาเครือสตันออกก่อนพี่น้อง เครือสตันนี่เป็นเครือที่เอาไปแกงใส่ไก่นะครับขัวอ้อมใส่หนู นะครับเครือสตัน แถวนี้กล้วยก็เริ่มเป็นไผ่ตาย นะครับ กะสีมีสมุนไพรนะครับผักพื้นบ้าน เป็นผักที่ ผักกะแยงนะครับเอาไปใส่กับแกงหน่อไม้ ใส่กับอูนั่นอูนี่นะครับ เบิ่งครับเพิ่น เพิ่นเอาเข้าคอกไว้แต่เว้นนะครับมันบ่กินหญ้ามื้อนี้ มันอิ่มมัน กินเฟืองเบิดมื้อบ่มื้อนี้จังว่าบ่กินหญ้า เป็นจั่งใดหึ เป็นจั่งใดหึ คึดฮอดอยู่บ่บ่ได้มาพ้อสองอาทิตย์ หันหน้ามาเร็ว หันหน้ามา ใจมันพี่ ใจมันพากันกินหลาย เบิ่งบรรยากาศใต้ตารางเห็นบ่พี่น้อง มีแต่ใยแมงมุมเต็ม <laughs> เป็นบรรยากาศที่อีสานแท้ๆนะครับอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจอี้มานี่ มานี่ เร็วเร็ว มาโจอี้ บรรยากาศอีสานแบบแท้ๆเลยนะครับพี่น้อง เห็นบ่ ตอนนี้ก็ครึ้มเป็นตาฝนตกอีกนะครับ ฝนสิมาอีกอยู่ดอก แถวนี้ก็กล้วยนะครับผมเอามาปลูกไว้ทั้งนั้นเลย ผมสิบ่ปล่อยให้ที่ดินว่างเปล่า ผมก็เอามะกะทกรกมาปลูกนำพี่น้องมาเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใด ต้นกล้ามะกะทกรก หรือว่าเสาวรสนะครับ นี่ ใหญ่แล้ว เพราะว่าผมกะกะว่าให้มัน ใหญ่มันก็สิขึ้นต้นกุงนี่นะครับแถวนี้ก็สิมี บ่แม่นแต่ป่ากุงอย่างเดียวนะครับก็สิมีกระทกรกให้กินนะครับ สองปีสามปีข้างหน้า มาเบิ่งอีกนะครับผมเอามายายไว้หลายอยู่ได้พี่พี่น้อง บ่มีแต่น้ำแทงเฮาต้องระวังนะครับน้ำแทง ผมเอามายายไว้หลายอยู่ได้บ่แม่นน้อย มากระทกโลก เสาวรสนะครับ เพราะว่าผมกะว่าต้องให้มัน มีของกินนะครับนำพื้นที่ผมต้องจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เป็นที่ของปู่ย่าแถวนี้บัดนี้ก็สิมีมะกระทกโลกเฮาก็สิได้มาเก็บมะกระทกโลกนะครับยามนั้นบัดนี้ ตอนนี้มันกำลังสิใหญ่นะครับ หวังว่าสิรอดอยู่หรอก อึบต้องระวัง แถวนี้ก็กล้วยที่ผมเลาะยายปลูกนะครับ มีแต่กล้วย ทั้งนั้นเลย มาเบิ่งฝั่งนี้ ควายมันกินเฟืองเบิดมื้อเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้อง ควายมันก็เลยอิ่มก็ย้อน เป็นหยังคึดฮอดอยู่บ่หวีหวี หวีคึดฮอดบ่ หมอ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 หวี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 เจแม่นตาสิบาบาปเนาะหมาเขาเป็นสัตว์ที่อายุสั้นนะครับเขาอยู่กับเฮาได้บ่โดนหรอกเพราะว่าเขาก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับหมาสองตัวนี่ โดนล่ะนะครับ มันอิ่มเฟื่องเกี่ยวข้าวบ่อาวจังว่ามันบ่กิน
อิ่มเฟืองอิ่มหยังอิ่มหญ้าหั่นล่ะ
กล้วยต้นนี้เป็นพายตายอีกแล้วสิได้ตัดถิ่ม
ตัดทิ่มโลดกูได้มันเนาะ
อืม แม่นมันเป็น โรค มาเบิ่งบรรยากาศฟังทางนี้ เดี๋ยวข้อยสิตัดดอก แถวนี้นะครับ สิไป
กล้วยตัดมา
สุกแล้วบ่ อีหยังคือกำลังสุกของข่อยจนกินเบิดล่ะ โอ้โอ้เครือใหม่หั่นบ่ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศเกี่ยวข้าว เขียวดี จักหน่อยนี่แฮ่งสิข้าวเหลืองอุยหุยเบิดทุ่งนะครับแถว ทางตะเวนออกนี่ แถวนี้สิเป็นนั่นน่ะ จักหน่อยก็เข้าสู่หน้าหน้าหนาว บ่มีปลาขอนบ่อาวให้นี่ บ่มีเลยบ่ มันถี่หลายเนาะมันก็เลยบ่มีเนาะมันต้องเป็นข้าวดำ
สร้างวาวเองเลยเหรอวาว
ไผสิเฮ็ดให้เจ้า
มันก็เตยเนี่ยเป็นร้อยหนึ่งสิ
อ้าวอ้าวคือไห้เนาะ มาเบิ่งหลานหน่อย
เออน้องหายแล้วเด้อ
สั่งไปนำ
ไห้แล้ว น้องไห้แล้วมาเบิ่งมะแก้วมังกรนะครับฟังทางนี้ มะแก้วมังกรผมก็เลาะปลูกคือกัน แล้วก็กล้วย กล้วยนาคทองผาภูมิ นะครับที่ผมเอามาปลูกไว้ แม่นเบิดนะครับนี่ แต่ว่าปู่กับย่าเป็นคนเบิ่งให้นะครับ นำแถวนี่ผมเอาอันนั้นมะแก้วมังกรบ่แม่นแม่เว้าผิดเอาหมากกระทกโลกมาปลูกยายเบิดนะครับมาเบิ่งต้นกล้ามัน นี่ก็แม่น นะครับเบิ่ง นี่ผมกะว่าสิให้มันขึ้นทางนี้นะครับ มากระทกโลกทั้งนั้นเลย พุ่นพี่น้องเห็นบ่ มันกำลังเกิดสนั่น บัดนี้กกมันขึ้นกกใหม่นี่เฮาก็สิมีหมากกระทกโลกให้เก็บนะครับเพราะว่าผมมอง ภาพอนาคตไปประมาณสามปีข้างหน้า เฮาก็สิมีหมากกระทกโลกไว้กิน เห็นบ่พี่น้องแถวนี้ผมก็เอามาปลูกคือกัน หลายอยู่ได้บ่แม่นบ่อนเดียวบ่อนใดมีต้นไม้ผมก็สิเอามาปลูกเบิด นี่ก็แม่นผมขุดออกมาจาก ต้นนั้น แม่นเบิดกระทกโลกแถวนี้ นี่ต้นกล้าน้อยๆนี่แม่น มาเบิ่งนี่แถวนี่ก็แม่น เอามาปลูกไว้ยามนั้น ให้มันขึ้นทั้งกกใหม่ แถวนี้มันไกลเคียนะครับมันก็เลยบ่เหลือบ่หลาย แต่มันก็สิหลงเหลืออยู่บ้างพี่น้อง อย่างน้อยบ่น้อยก็หลาย บ่หลายก็น้อย ไก่คือกระตาก รถดับเพลิงนะครับพี่น้อง รถดับเพลิงดับเพลิงของน้ำ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาเป็นว่า เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ติดตามสุขุสุขคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย